บ้า
ไหนคะ อันนี้รูปอะไรคะเนี่ย อันเนี้ย ไม่ใช่ตรงนั้นค่ะ ไหนเอ่ยลองใส่ดูสิ
ใช่
อันนี้หรือเปล่าคะ
อือ
อันนั้นแหละค่ะ ใส่ดีๆลูก อันนี้เหรอคะ เออเก่งเก่ง
ฟ้า
วงกลมสีฟ้าอันไหนคะ โอเค ใช่แล้วค่ะ
ปู
สีม่วง
ม่วง
ค่ะ เก่งๆเลย
อี
ไหนเอ่ยลอง
สอง
สีเขียว ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดเหลืออีก3ชิ้นค่ะ นี่ใส่ตรงนั้นให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยปั้น
อี
ค่ะ อันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อน อันนั้นใส่ให้ครบก่อนลูก
อืม
อุ้ย
อืม
รูปอะไรอีกคะ โอเค สีอะไรคะ สีน้ำเงิน
หนึ่ง
ค่ะ อุ้ย ไหน น้ำจะใช้ได้กัน สีเหลือง
หนึ่ง
เย่เก่ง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 
ใจอี
ไหนคะ โอเค นี่แม่จ๋าจะทำลูกหมี ไม่ได้ทำ
ยะ
ม้า นี่แม่จ๋าก็ทำ
ยะ
ค่ะ เอาใส่ให้เต็มเต็มลูก
ยะ
ค่ะ
ยะ
อันหนู
ยาว
เอาใส่ให้เต็มเต็มสิคะ
อายะ
ไหน เต็มหรือยัง
ยะ
ยังไม่เต็มค่ะ เอาใส่เต็มเต็มช่อง เต็มหรือยังคะ
มา
กด อึบ อึบ อึบ
อี
เขียว นี่ลูก เต็มหรือยังคะ ไหน เต็มหรือยังไหนอาใส่ที่หัวก่อน อ่ะกดกดให้แน่น กดกดก่อนลูก อึบ เอาออกสิ
อือ
อึบ